ถ้าเรานิ่ง เงาก็นิ่งนะโยม หลวงปู่สอนเรื่องนี้ไว้นานแล้วบอกว่า เรายิ่งวิ่งเรายิ่งวิ่งเรายิ่งขยับเงายิ่งขยับเรายิ่งกระสับกระส่ายเงายิ่งกระสับกระส่าย ถ้าเงา เหมือนกรรมที่ตามตัวมายิ่งวิ่งหนีกรรมยิ่งวิ่งตาม นิ่งซะพระพุทธเจ้าเจออุปสรรคเจอปัญหาคนมาใส่ร้ายพระพุทธเจ้านิ่ง นิ่งนิ่งแล้วชนะทุกอย่างได้นิ่งอย่าให้ใจมันลุกลี้ลุกลนอย่าให้ใจมันเร่าร้อนอย่าให้ใจมันกระสับกระส่ายยิ่งกระสับกระส่ายยิ่งเหนื่อยยิ่งท้อยิ่งหมดกำลังปัญญาก็ยิ่งไม่เกิดยิ่งนิ่งเมื่อนิ่ง เงาก็นิ่ง เมื่อเรานิ่งเงานิ่ง กรรมเดิมที่ทำไว้ก็กำลังให้ผลอยู่ก็จริงแต่ว่ากรรมเดิมก็จะให้ผลแบบชนิดที่เป็นเพียงแค่กรรมเดิมแต่ถ้ายิ่งวิ่งเป็นทุกข์กับกรรมเดิมทำไมเราต้องเป็นมะเร็งทำไมคนอื่นไม่เป็นทำไมเราต้องป่วยทำไมคนอื่นไม่ป่วยยิ่งวิ่งหนียิ่งวิ่งหนีมันยิ่งเป็นทุกข์ซ้ำทุกข์ ทับเข้าไปอีกเลยกลายเป็นทั้งกรรมเก่าแล้วก็พฤติกรรมใหม่กลายเป็นวุ่นวายโลกจะแตก แต่ถ้านิ่งซะได้นิ่งแล้วเข้าใจมัน นิ่ง พยายามนิ่งไว้ เงาก็นิ่งด้วย เมื่อเงานิ่งดี กรรมเดิมมันก็คงมี กรรมเดิมก็ทำหน้าที่ เพียงแต่ปัจจุบันนี้นั่งมองกรรม นั่งดูกรรมเจ็บรู้ว่าเจ็บทุกข์รู้ว่าทุกข์ร้อนรู้ว่าร้อนหนาวรู้ว่าหนาว ประสบความสำเร็จรู้ว่าประสบความสำเร็จไม่ลิงโลดใจดีจนขนาดที่ว่ากลายเป็นเงาของเรามันดูวุ่นวายฉะนั้นท่านทั้งหลาย มองเห็นเงาเย็นนี้ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน ก็คงชัดเจนเรื่องนี้ว่า นิ่งเถอะ ถ้านิ่งเงาก็นิ่งไม่ต้องไปกระวนกระวายด้วยเรื่องใดๆ หลวงปู่สอนไว้ให้พิจารณานิ่งไว้แล้วชนะปัญหาได้ทุกเรื่อง ใจนิ่งๆทำทุกอย่างด้วยใจนิ่งๆแก้ปัญหาด้วยใจนิ่งๆเจออุปสรรคด้วยใจนิ่งๆเจอความสุขด้วยใจนิ่งๆใจนิ่งๆแต่กำลังทำสิ่งที่เคลื่อนไหวข้างนอกแต่ใจข้างในนิ่งไว้ เงาจะได้ไม่ต้องขยับ จนเหนื่อย ขอเจริญพรเป็นกำลังใจกับเงาที่เห็นวันนี้